สวัสดีครับวันนี้เราได้กล่อง กล่อง Android มาครับ เป็นสำหรับรถยนต์ของ Mazda นะครับ Mazda ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม ที่มันไม่รองรับพวก ไอ้ Android Auto หรือ Apple CarPlay ครับ ก็ให้ไปสั่งซื้อครับ ตัวจะอยู่ประมาณ สองพัน นะ แต่ถ้าซื้อรุ่นที่มันเป็น มันมีหลายรุ่นน่ะ ราคารุ่นจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่เราสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ มันจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บางร้านนะเหลือแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เองนะ ถ้าคุณซื้อในช่วงโปรอ่ะ พวก โปรวันที่ สิบห้า โปรวันที่ ยี่สิบห้า อะไรเงี้ย แล้วก็โปรพวก เจ็ด เดือน เจ็ด แปด เดือน แปด โปรที่มันเป็นวันกับเดือนตรงกันน่ะ มันจะได้ราคาถูกครับ ส่วนตัวเนี้ยผมซื้อมาจะอยู่ประมาณ สองพัน นะ เพราะว่าผมซื้อรุ่นที่มันเป็น Type C ครับ นี่ใช่ดู มันจะบอกว่าเป็นรุ่น Type C มันจะรองรับพวก CarPlay ด้วยของ iPhone น่ะ แล้วก็ Android Auto ด้วยครับ รุ่นนี้มันจะรองรับทั้งคู่ครับนี่ ตัวนี้ได้มาประมาณ สองพัน นะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนกับ Mazda สอง ครับผม นี่ ตัวนี้ก็แกะออกมาก็จะมีสายให้สองเส้น สาย อะไรก็ไม่รู้ สายพวก ยู เอส บี ครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ให้มาสองเส้น แล้วก็ ตัวกล่องมันครับ แล้วก็พวก นี่น่าจะเป็นพวกสปอง พวกใส่ เอาไว้มัดสายอ่ะ นี่ครับ แล้วก็พวก cable tie ที่มันแถม อันนี้สปอง ส่วนใหญ่ผมเห็นเอามันเอาไว้มัดสายนะ พวกเนี้ย หรือไว้แปะ แปะให้มันแน่นๆน่ะ แล้วก็ตัวนี้ กล่องมันนิดเดียวเองนะ แกะออกมาดูครับ รุ่นนี้ต้องเป็น Type C ครับ เพราะว่าราคามันแพง ผมเห็นมันมีหลายรุ่นนะ มีทั้งไร้สายแล้วก็เสียบสาย แต่ว่าผมเอาแบบเสียบสายมาครับ เพราะว่าราคามันถูกกว่า นี่ ตัวเนี้ยที่ผมได้มาประมาณ สองพัน มันจะมีช่องที่เป็น Type C นะครับ ถ้ามี Type C เนี่ย ราคามันจะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเป็น ยู เอส บี สองช่องอ่ะ ราคามันจะถูกครับ ตัวนี้มันก็จะแพงนิดหนึ่ง ตัวกล่องไม่มีอะไรเลยนะ เล็กมากเลยครับ มีรุ่นอยู่นะ เค หนึ่งสี่หนึ่งสี่ สิบสอง โวลต์ นี่แล้วก็มี Made in China อะไรของมัน ผมก็ไม่รู้นะว่าแท้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่าแท้หรือปลอม ตรงนี้กระดาษสีส้ม ไว้ใส่ Micro ยู เอส บี ครับ ไว้ดึงออก ก่อนหน้านี้ผมดึงพังไปแล้ว ไอ้เครื่องอันเก่าผม อันนี้ใส่เป็นพวก Memory ครับ ใส่ memory ได้อยู่ อืม โอเคนะ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยน แต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนเราจะต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์มันก่อน เฟิร์มแวร์ในรถก่อนนะครับ ตัวจอมัน ก็มาทำการรื้อแล้วครับ มันจะมีสกรูข้างหลังอยู่นะสองตัว ไขออกมาก่อนข้างหลัง แล้วเราก็ค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะครับ เนี่ย แงะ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 มาเรื่อยๆเลย แล้วก็ทำการเปลี่ยนกล่องแล้วครับ นี่พอพอเปลี่ยนกล่องเสร็จก็จะรื้อเยอะหน่อยนะ นี่ รื้อจนเนี่ย ทั้งหมดเลยครับ ก็ก็เอาสายมาลองต่อดูครับ ตอนนี้ผมต่อแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยเลย เนี่ย มันก็ใช้ได้เลยนะ ให้เรากดไปที่แอปพลิเคชันมันครับ เดี๋ยวกดก่อน ลองก่อนนะ เนี่ย แอปพลิเคชัน แล้วมันก็จะมีคำว่าก็ Apple CarPlay กัน ตัวนี้มาแล้ว เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ แต่เดี๋ยว พอดีผมอัดวิดีโอแล้วมันหายไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเช็คดูก่อน ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่เอามือถือเครื่องนี้ มาทดสอบครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับนี่ต่อ ต่อกับเป็นมีแผนที่แล้ว ดูแผนที่ได้แล้ว เปิด Spotify เปิดอะไรได้หมดแล้วครับ มันก็จะเหมือนเป็น Android Auto ไปเลยครับ เนี่ย ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ มันก็จะลิงก์กับโทรศัพท์ของเครื่องเรานี่เลย ทีนี้ก็สะดวกสบายแล้ว เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ กดอะไรได้อยู่นะ เนี่ย ผมใช้การกดตำแหน่งตำแหน่งอะไร หมุนตรงนู้นตรงนี้ได้หมดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ตั้งค่าสิทธิ์อะไรมากมาย มันก็เลยเออเออหน่อย ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ คือเราจะเชื่อมต่อ Android Auto หรือ Apple CarPlay เราต้องเสียบแค่ช่องข้างล่างนะ ช่องที่เป็น Type C ข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ย ที่ผมลองนะ มันมีสองช่อง ช่อง ยู เอส บี กับช่อง Type C ครับ ก็ต้องเสียบช่องข้างล่างที่เป็นรูปโทรศัพท์มาตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบโทรศัพท์เข้าไปนะ นี่ครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะขึ้นชาร์จด่วนให้ด้วย นี่ครับ ผมเสียบไปแล้ว เนี่ย มันก็มันชาร์จด่วนด้วยนะ ก็คือมันจะชาร์จแบตให้เร็วๆด้วย แล้วเนี่ยเห็นไหมสลับเป็น Android Auto ให้อัตโนมัติเลยครับ เป็นไง ทีนี้เราก็ฟังเพลงอะไรได้สบายๆเลยครับ ฟังเพลงพร้อมดูแผนที่ไปแล้วเนี่ย เป็นไง control จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เปลี่ยนเพลงอะไรได้หมด แล้วก็จะมีแผนที่ให้เราดูแล้ว ก็ในงบอยู่ประมาณ สองพัน นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้ตัวที่มันรองรับของ Apple ด้วย ถ้า Android อย่างเดียวจะถูกกว่านี้ เนาะยังไงก็ลองดูครับ นี่มันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่าครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ นี่เช่นเรากดค้างนะ ค้นหาเส้นทางไปกรุงเทพ ตอนตอนนี้มันเอ๋ออยู่ครับ
ฟุตซัมติงเวนรอง
เห็นป่ะมันมันรับมันรับเสียงผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่ มันก็เลยงงๆอยู่ครับ เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าตั้งค่าตรงไหน โอเคนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดี